สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาตอบคำถามนะคะ คุณลูกค้านะคะที่ถามมานะคะว่ารอบๆ Ayodhara Village นั้นมีวัดอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ ไปที่เราก่อนเลยนะคะ Ayodhara Village ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เราจะไปทางทิศเหนือก่อนนะคะ จากนะคะ นี่นะคะรีสอร์ทเรานะคะ ออกมานะคะ ถนนลูกรังตรงนี้เลยนะคะ ตรงมาเลยค่ะ เราก็จะออกถนนเส้นหลักตรงนี้นะคะ เราเลี้ยวซ้ายไปทางเหนือก่อนนะคะพอเลี้ยวซ้ายเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามถนนนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยจะผ่านนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตขยายก่อน ไปนิดนึงนะคะ เราไปเส้นนี้นะคะ มองเห็นเนาะ บ้านสวนนะคะ ผ่านบ้านสวนไปนะคะ นิดนึงก็จะเจอแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ วัดจอมเกตวัดแรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีสำนักสักนะคะ ดังนะคะ ตรงนี้นะคะคนนิยมมาสักที่นี่นะคะ ต่อไปเราไปดูวัดต่อไปนะคะ เราจะย้อนกลับมานิดนึงนะคะ ออกจากวัดมานะคะเลี้ยวขวากลับมาถนนเดิมนะคะ ผ่านบ้านสวนนะคะ กลับมานะคะ เราจะเห็นถนนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าถนนเส้นนี้นะคะ ถนนเส้นรองที่เป็นคู่ขนานกันแบบนี้นะคะ ไปนะคะ ทางหลวงชนบทนะคะ ออกไปนิดนึง แล้วก็ ยึดถนนเส้นนี้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านโรงงานนะคะ ผ่านไปจนสุดทางเลยนะคะ ไปเลยค่ะ จะเจอวัดเกาะแก้วเกษดารามนะคะ ซึ่งเป็นวัดนะคะ ที่มีชื่อตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ติดกับแม่น้ำป่าสักด้วยนะคะ เราก็ย้อนกลับไปที่รีสอร์ทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ทิศเหนือนะคะ ต่อไปเราไปทางดูทางทิศใต้บ้างนะคะ ทิศใต้นะคะ ทิศใต้เราก็ไปถนนเส้นนี้เลยค่ะ ก็คือดูจากเรานะคะ จะออกเส้นขวามือนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเส้นเมนตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นถนนคู่ขนานกันนะคะ เราก็ตามถนนเส้นนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ นี่แล้วเส้นนี้มันจะบรรจบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเจอสะพานนะคะซ้ายมือเป็นแม่น้ำลพบุรีนะคะ เรายังไม่ข้ามสะพานนะคะ เราจะไปทางทิศใต้ก่อน เราก็จะตรงนะคะ จากสะพานเราก็ตรงไปอีกนะคะ ตรงไปจนสุดนะคะ สุดเลยนะคะ ไปจนสุดเลย ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอวัดตองปุค่ะ วัดตองปุเป็นวัดที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้สามสายนะคะ เราก็กลับมาที่รีสอร์ทเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราไปทางทิศตะวันตกบ้างนะคะทิศตะวันตกนะคะ เราก็ออกมาจากรีสอร์ทเหมือนเดิมนะคะ มาถนนเส้นนี้นะคะ เส้นเดิมนะคะ กลับมาที่สะพานนะคะ สะพานตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำลพบุรีนะคะ เราก็ข้ามสะพานมานะคะ เราก็จะเจอแยกนะคะ เป็นแยกที่ต้องระวังรถนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแยกเป็นแบบง่ามนะคะ มันก็ไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เราเลี้ยวขวานะคะ ไปทางนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปถนนเส้นนี้ก็ได้นะคะเลี้ยวขวาไปก็จะเจอวัดบรมวงศ์นะคะ ตรงนี้นะคะที่นะคะ วัดใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นวัดหลวงนะคะ ค่ะถึงวัดบรมวงศ์เสร็จแล้วก็เราจะตรงจากเส้นถนนเส้นนี้ไปอีกนะคะ ตรงถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอนะคะ นี่ค่ะจะถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ ขวามือนะคะ เป็นวัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งก็ติดกับแม่น้ำลพบุรีนะคะ เป็นเยื้องๆกับรีสอร์ท Ayodhara Village นะคะ วัดสว่างอารมณ์นะคะ แล้วจะออกไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่รีสอร์ทก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปดูนะคะเลี้ยวขวากลับมานะคะ ไปที่สะพานนะคะ ไปที่สะพานจากสะพานมานะคะ เมื่อกี้วัดบรมวงศ์นะคะ เราเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปนะคะ เราก็จะเจอกับหมู่บ้านช้างนะคะ หมู่บ้านช้างพะเนียดคลองช้าง เรามาเยี่ยมน้องช้างมาให้อาหารช้างที่นี่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเลยนะคะ ในพะเนียดคลองช้างนะคะ จะเจอแยกนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวขวานะคะ จากแยกเลี้ยวขวาไปจะเป็นลุมพลีนะคะ ออกถนนสายเอเชียได้นะคะ หรือว่าถ้าจะเลี้ยวซ้ายคือเข้าเมืองเข้าเกาะเมืองนะคะ ไปตลาดหัวลอนะคะ เราไปทางซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายไปทางตลาดหัวลอนะคะ เราก็จะเจอกับวัดนะคะ เจดีย์แดงค่ะ วัดเจดีย์แดงก็มีเกจิดังนะคะ แล้วก็มีตะกรุดนะคะ ตะกรุดดำตะกรุดแดงนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะที่นี่นะคะ ลองมาศึกษาเส้นทางแล้วก็ลองไปเยี่ยมชมวัดได้นะคะ ที่นี่นะคะ แล้วก็มาพักกับเราด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ